พัฒนาพร ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบสี่ เจ้าวาดวัดเดชานุสรณ์ ประธานในพิธีด้วยความเคารพยิ่ง คร่าว พระศรีธีรวงศ์ เจ้าคณะอำเภอดอนตูม ผู้รักษาการแทนเจ้าวาดวัดพระปฐมเจดีย์วรวิหาร ผู้รักษาการแทนเจ้าวาดวัดสามงาม ขอกล่าว กราบรายงานในนามผู้แทนของคณะสงฆ์อำเภอดอนตูม ทั้งสามตำบลดังนี้ หนึ่ง ตำบลสามงาม ซึ่งมีพระครูปฐมปัญญาภรณ์เจ้าวาดวัดทุ่งสีหลง สอง เจ้าคณะตำบลห้วยด้วน ซึ่งมีพระครูพิทักษ์ธรรมกิจเจ้าวาดวัดห้วยพระเป็นเจ้าคณะตำบล สาม เจ้าคณะตำบลบ้านหลวง ซึ่งมีพระครูประถมวรยาน เจ้าวาดวัดดอนพุทราเป็นเจ้าคณะตำบล พร้อมด้วยคณะพระวนกะ พระเจ้าหน้าที่กองงานเลขานุการ ในมณฑลแห่งนี้ รู้สึกปลาบปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างสูง ที่พระเดชพระคุณได้เมตตาเดินทางมาเป็นประธาน ในการปิดการอบรมปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เสริมความรู้ของพระนวกะ ในฤดูกาลเทศกาลเข้าพรรษา ปี สองพันห้าร้อยสิบหก ซึ่งเป็นการอบรมก่อนที่จะมีการเรียนการสอนด้านพระปริยัติธรรม การอบรมเสริมความรู้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ในคราวนี้มีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพื่อเป็นการดำรงไว้ซึ่งคำสอน ขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า สอง เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรม ได้เข้าใจเข้าถึงวิธีการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ได้อย่าง ถูกต้อง สาม เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรม มีความซาบซึ้งในหลักธรรมคำสั่งสอน ในทางพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น สี่ เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรม ได้นำเอาวิธีการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ไปประยุกต์ใช้กับการดำเนินชีวิตประจำวัน ทั้งในเพศบรรพชิตและคฤหัสถ์สืบไป ห้า เพื่อเป็นการถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี และ แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา การอบรมครั้งนี้มีพระนวกะ เข้ารับการอบรมจำนวนทั้งหมด สี่สิบสอง รูประยะเวลาในการฝึกอบรม เริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่ ห้า สิงหาคม ถึงวันจันทร์ที่ เจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก รวมระยะเวลาทั้งสิ้น สาม วัน ซึ่งการอบรมครั้งนี้ได้รับการอุปถัมภ์ สถานที่จากวัดสามงาม และในด้านภัตตาหาร หวานข้าว เครื่องดื่มน้ำปานะ และอื่นๆ ได้รับความร่วมมือร่วมใจ จากคณะสงฆ์ทั้งสามตำบล โดยวันแรก วันที่ห้า คณะสงฆ์ตำบลสามงามทั้งเจ็ดวัด เป็นเจ้าภาพภัตตาหารวันข่าว ร่วมด้วย ท่านพระประหลัดพลติกาวิโรเจ้าวาด วัดลำเหย เป็นเจ้าภาพหลัก ในการบำเพ็ญกุศลเพื่อถวาย หรืออุทิศให้กับบรรพบุรุษ วันที่ หก สิงหาคม เจ้าภาพภัตตาหารประกอบด้วยคณะสงฆ์ตำบล บ้านหลวง ซึ่งมีท่านพระครูปฐมวรยานเจ้าคณะตำบลเป็นต้นเป็นประธาน วันที่ เจ็ด สิงหาคม คณะท่านเจ้าภาพภัตตาหารหวานข้าว น้ำปานะ คณะสงฆ์ตำบลห้วยด้วน ซึ่งมีพระครูพิทักษ์ธรรมกิจ เจ้าคณะตำบลห้วยด้วนเป็นเจ้าภาพ